ช่วงกิจกรรมดาว สนับสนุนโดย
ไป <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองแบดเอลซีนะคะ เป็นเมืองที่น่ารักสุดๆเลยอ่ะ ไม่มีเมืองไหนไม่น่ารักเลยนะ
ใช่ทุกเมืองสวยหมดเลยนะคะก็เมื่อกี้เราไปดูที่
เมืองเกลือ
เมืองเกลือมานะคะพอขับรถลงมานิดเดียวก็จะอยู่ถึงเมืองนี้เนี่ยนะคะสำหรับเมืองนี้เนี่ยเขาบอกว่าดังมากนะคะเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเหมือนเชื้อสายพระวงศ์เนี่ยนะคะมาที่นี่แล้วก็มาแต่งงานกับผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาที่นี่นะคะแล้วก็เขาก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็มีนักเขียนหลายคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็เขียนหนังสือแล้วก็นักวาดภาพด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านค้าเล็กๆ น่ารักน่ารักแล้วก็สามารถเดินช้อปปิ้งได้ทานอาหารได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่อยู่แล้วมันดู มันดูสงบดีอะ
ส่วนตัวเมืองของเขาเนี่ยที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยก็จะมีตั้งแต่พวกร้านขายของขายเสื้อผ้าขายรองเท้าเล็กมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเหมือนมาถึงแล้วเราจะมาช้อปปิ้งอะไรได้เยอะเพราะว่ามันไม่เหมือนเวียนนาที่เราไปมา หรือว่าก็ยังเล็กกว่า Hallstatt ด้วย
อือฮึไปเราไปเดินดูดีกว่าว่าเมืองเขามีอะไรบ้าง ไป
ค่ะสำหรับที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะปิดตอนเที่ยงแล้วก็เปิดอีกทีประมาณบ่ายสองแล้วก็มาปิดอีกทีเลยเนี่ยนะคะตอนหกโมงเย็นค่ะ
ดอกไม้สวยจังเลยอ่ะ
หอมด้วย เฮ้ยมันหลับเหรอ ตอนเช้ามันต้องตื่นแน่เลยอะ ไม่มีกลิ่น
อยากได้ทั้งกระถางนี้เลย
กุหลาบเขาสวยมากเลยอะดอกแบบดอกใหญ่มาก
ไปกินขนมกันดีกว่าร้านเมื่อกี้ขนมน่ากินมาก
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ รักเนาะ
ใช่ สวยดีค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีพวกแบบเทียน
ค่ะ เทียนก็สวยมากเลยอ่ะมี่เป็นแบบเป็นลายบนเทียนด้วยนะคะ
ใช
นี่จะเป็นลายไม้กางเขน มีดอกกุหลาบ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่
ตุ๊กตาน่ารักจังเลยเป็นแบบนางฟ้า เนาะเอาไปแต่งที่บ้านคงสวยดี
เมื่อกี้ถามเขาว่าเท่าไหร่แต่ว่า เราไม่รู้เรื่องเขาก็คงไม่เข้าใจแล้วเหมือนกัน แต่ว่ารูปวาดในนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนทำเองวาดเองเป็นเจ้าของร้าน นี่ thank you very much ถ้าเกิดใครอยากมามาได้
Das Bild draußen, das große. Dieses.
กลางคืนน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> How much is it? Price? Can you write down? ร้อยยี่สิบยูโรนะคะ ร้อยยี่สิบ เท่าไหร่ สี่พันแปดร้อยบาท สวยดีเนาะ
พิตต้าช้อปปิ้งค่ะก็เลยแวะมาแอบกินขนมเค้กเขาบอกว่าขนมเค้กขนมที่นี่อร่อยก็เลยสั่งทีรามิสุอร่อยมากแบบสุดยอดอร่อยจนลืมอ้วนไปเลยอะค่ะ สุดๆ
ไปเดินซื้อของแป๊บเดียวมานั่งทานขนมคนเดียวแหละสั่งเผื่อปะเนี่ย
กลัวสั่งไม่ถูกไม่รู้ว่าไหนอะ
อยากทานเมอแรงเขาบอกที่นี่ร้านนี้เค้กอร่อยค่ะ
ใช่อร่อยจริง
ซื้อรูปมา
ลูกอะไร
ให้ดูไม่ได้แล้วล่ะตอนเนี้ย
เท่าไหร่แพงปะ
ร้อยยี่สิบยูโร สี่พันกว่าบาทสี่พันแปด
หรอ
เป็นรูปใช้สีอะคริลิกวาดเป็นรูปพระแม่
คุณพระเยซู
อุ้มจีซัสอุ้มพระเยซู
อืม ไปไปสั่งเร็ว
ไปค่ะ